เฮ้ล่วงหวัดดีค่ะ มีเรื่องทามิดนี่ค่ะ
หนุ่มทองแดงแรงแร่เถื่อนทามได้เลยครับผม
ย่างฉันตัดผ้าเลงได้ไหมคะย่างที่ไตหมดไหมคะ
ครับผม หนุ่มทองแดงข้อแบงยางให้เศร้ากวังนะครับผมแบ่งเป็นสองแบบ แบบแรกก็คือยางเปิดกรีดไหม ยางเปิดกรีดไหมที่เราเรียกว่ายางอ่อนนั่นแหละเปิดกรีดเรกๆนั่นก็คือยางเดสมควรปิดกรีดเลยเรา เพราะอะไรเหรอ เพราะว่ายางเปิดกรีดเล็กๆเนี่ยมันเป็นเปลือกเล็กหน้าอ่อน ยางกระต้นอย่างเล็ก ซึ่งถ้าเรากรีดผ้าเลงไป ยางโบนี้เปลือกจะแห้งเลย เปลือกจะแห้งเร็วมันจะทำให้ตายนึ่ง นั่นแหละถึงแบบที่สองเราจะบอกว่าเป็นอย่างเก๋ อย่างเก๋ก็คือที่เปิดกรีดมาแล้ว2 ถึง 3 ปีหรือหน้าเล็กกรีดไปเร็วขึ้นหน้าสองว่าแบบนั้นเนี่ย ไอ้ยางโบเนียนเราสามารถกรีดได้ยาวๆไปเลย แต่เราจะต้องแบ่งวิธีการกรีดก็คือ ยางเรากรีดให้หน่อยลง กรีดหนึ่งผักหนึ่ง หรือว่าถ้าเหมือใบยางเพลาดเราก็กรีดเป็นหนึ่งผักซองให้เราสังเกตดูจากต้นยางถ้ามันแห้งแล้งจนเกินไปใบยางก็เริ่มอ่อนใบยางเริ่มเขียวก็คือเพลาดใบรมนั่นแหละบ้านเราเรียกว่าใบรมช่วงนั้นถ้ายางออกหน่อยเกินไป เราก็ปิดกรีดได้แต่ถ้าว่าคนตกมามั่งเราก็กรีดต่อไป ยาวๆได้เลยครับผมแต่สิ่งสำคัญอย่าลืม บำรุงด้วยปุ๋ยน้ำไม่ไหวเป็นปุ๋ยน้ำไรกันแล้วแต่ให้มีการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรนะครับผม
เฮ้เรียกว่าฉันมาได้หยุดไหม นี่มันมาแรง นู่ก็ขาเติมโลไม่ได้ใจที่ มาดูครูให้จบไหมปีนี้ท่ามโตแล้วปุ๋ยเม็ดฉันก็ไม่ได้ใส่ แล้วปุ๋ยน้ำอ่ะมันดีจริงเออ ตึงอีเยะปรือปุ๋ยน้ำกับยาเร่ง
แหละเหมือนกับติดเศร้าเล่งอันเละคนอื่นก็เล่งแบบนั้นเลยว่าพันพรื้เราก็ปิดกรีดไม่ได้เพราะว่าขาโน่มั่งขานี่มั่งเอี่ยวต่างน้อยใส่ปุ๋ยต่างเก็บก็ยังไม่มีปิดกรีดอีได้พรื้นั่นเลยทุกคนก็เล่งเหมือนกันกับผมแต่นั่นเลยเราต้องเข้าใจก่อนว่าโดยปกติแล้วเราจำเป็นจะต้องใส่ ปุ๋ยเม็ดบำรุงต้นยาง ปีหนึ่ง1 ถึง 2 ครั้ง นั่นแหละครับผมถึงที่นี้เราทำพรือล่ะเมื่อที่เราไม่มีตังไม่มีต้นทุนมากถึงขนาดนั้นในการใช้ปุ๋ยเม็ดแต่ละปี นั่นแหละลายเบิร์นบาทอยู่เลยซึ่งที่นี่นี่แหละปุ๋ยน้ำมันก็เลยมีบทบาทตรงนี้ เราคิดว่าปุ๋ยน้ำเนี่ย เป็นปุ๋ยเท มันทดแทนปุ๋ยทางดินได้ ไม่หมากะหน่อยแต่สิ่งสำคัญก็คือดีว่าต้นยางไม่ได้รับปุ๋ยเลย ซึ่งเรามาคิดตรงที่ว่าเรามาแบ่งเลย มาแบ่งในการใช้ก็คือเดือนละครั้ง เราใส่ปุ๋ยน้ำให้เดือนละครั้ง พอใส่ไปใส่ไปยางก็ได้รับผล ได้รับสิ่งที่ดีขึ้นมา ไม่ไปใส่ยาเร่ง ยางก็คือได้สมบูรณ์ขึ้นมานั่นแหละเราเหตุเท่าตามว่าเราจะแยกปันผือใช่ไหมครับผมแยกปันผือระหว่างยาเร่งกับปุ๋ยไอ้ไรมันเข้าเทกันเน่แล้วฮอร์โมนแล้ว เราแยกพันนี้ครับผม ยกตัวอย่างไงหายปุ๋ยน้ำคนขี้มาพาราไว้คือถาดรองเลยถาดเทิม พอถาดรองเลยถาดเทิมจำเป็นจะต้องมีกรมวิชาการเกษตร โดยการมีเลขแจ้งจด ของกรมวิชาการเกษตรยืนยันรับรองมีทะเบียนกำกับนั่นแหละเราเชื่อได้ว่านั่นคือปุ๋ยน้ำที่แท้จริง ส่วนฮอร์โมนทางไล่เล่ที่โฆษณากันทั่วไป นั่นก็เหมือนกันจะต้องมี ทะเบียนเลขแจ้งจดจากกรมวิชาการเกษตรเหมือนกันครับผมถึงจะยืนยันว่ามันปลอดภัยจริงๆจากพวกสารเร่งครับผม
แล้วฉันเห็นโฆษณา มันมาจริงนี่ ฮอร์โมนนู่นนี่นั่นกะลุยแม่น แล้วทุกๆเพนี่น่าใช่พะนั้น แต่ปุ๋ยน้ำเพงเหมือนตีตาย แล้วที่ทุกๆนั้น มันไม่ดีเยอะ
ใช่แล้วครับผม นั่นเลยโฆษณามันมากจริงๆนุ่มทองแดงก็เห็นว่าโฆษณานั้นมากจริงๆจึงทำให้พี่น้องคนตัดยางมากมายหลายคนลงพิษลงเชื้อแล้วก็แยกไม่ถูกระว่างว่าอะไรจริงหรืออะไรไม่จริง แต่นุ่มทองแดงคิดว่า จะเป็นเศร้าเองหรือคนตัดยางพี่น้องคนตัดยางทุกคนเราตัดกันมา10 ปี20 ปี30 ปี เราแยกออกว่าอะไรคือปุ๋ยและอะไรคือยาเร่ง แยกออกตรงไหนเมื่อที่จ่ายปุ๊บยางมันไล่ออกตูมตูมตูมเนี่ย เราก็สังเกตได้เลยว่านี่คือยาเร่ง แล้วโดยเฉพาะยางที่ไล่เกิน4 ชั่วโมงเมื่อใช้ไปแล้วไล่เกิน4 ชั่วโมงนั่นก็คือยาเร่งนั่นแหละเราแต่ว่า ถ้าเป็นปุ๋ยมันจะไหลปกติแต่มันอาจจะเพิ่มปริมาณน้ำยางเพิ่มขึ้นมันอาจจะเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นแต่ยางจะไหลไม่เกิน4 ชั่วโมงไม่ไล่เป็นวันไม่ไล่เป็นชาติครับผมนั่นแหละตัดหนึ่งเว้นหนึ่งตัดช่องเว้นหนึ่งได้ปกติเลยเรา นั่นคือสิ่งที่เราแยกออกจากปุ๋ยกับยาเร่ง ถึงเดี๋ยวเราถามว่าฮอร์โมนที่เขาโฆษณาทำไมทุกทำไมปุ๋ยน้ำที่มันแพง ต้องอธิบายตรงนี้ว่า คำว่าฮอร์โมน เท ไม่ใช่ฮอร์โมนจากกรมวิชาการเกษตรรับรองนะก็คือเป็นฮอร์โมนเดว่าเป็นยาเร่งนั่นเอง เป็นยาเร่งโบเนี่ย มันก็คือเอาอีทีพ่นมาผสม เพราะว่าเอาอีทีพ่นมาผสมเนี่ย มันราคาไม่ได้สูงมันก็คือยาเร่งมันออกแบบมาเพื่อว่าให้ยางที่กำลังจะโขนเลยกำลังจะโขนเอาไปใช้เพื่อเร่งน้ำยางให้ได้มากที่สุด เมื่อที่เรากีค่ายมายางแล้วเนี่ยเร่งออกไปเลยให้มันได้มากที่สุดแต่ว่านั่นเลย เรามาสังเกตตรงนี้ เรามาสังเกตตรงเดียวว่ายางเนี่ยในบางส่วนที่ไม่เคยใช้อะไรบำรุงเลย ไม่เคยใช้แม้กระทั่งปุ๋ยเม็ดเสียด้วยซ้ำ สังเกตว่าตอนไหนเถมันออกหมากไล่หมากไล่นานตอนนั้นมันจะไต่หนึ่งถึงถ้าเล่งๆมีอยู่แล้ว เรายังเอายาเร่งไปใช้ เรายังเอาสิ่งที่ทำให้น้ำยางออกหมากไปใช้ รับรองว่ามันก็จะยืนต้นตายมันก็จะเปลือกแห้งมันก็จะตายหนึ่ง ถึงถามว่าปุ๋ย น้ำ เทได้รับรองจากกรมวิชาการเกษตรเรียบร้อยทำไมถึงแพง แพงเพราะ เรามาเปรียบเทียบว่าปุ๋ยเม็ดเทได้รับมาตรฐานได้รับการรับรอง มันราคาสอบเท่าใด มันราคาสอบ1,000 ถึง 2,000 บาท เมื่อ1,000 ถึง 2,000 บาทมันใช้ได้1 ถึง 2 ไร่ แต่ปุ๋ยน้ำโดยเฉพาะคนขี่มาปราไว้ราคาขวดพันกว่าตรงนี้ เรา เอาไปใช้ได้15 ถึง 20 ไร่15 ถึง 20 ไร่แต่มันใช้เดือนละครั้งเลย จึงนั้นเลยมันจะไปลงตัวเหมาะสมกัน นั่นก็คือเราเปรียบเทียบได้ชัดเจนว่ามันคือปุ๋ย ถึงปุ๋ยที่มีประสิทธิภาพ ถึงไม่ใช่ว่าทุกปุ๋ยเหลาที่สามารถซึมเข้าต้นยางได้ซึมเข้าทางในยางได้ ทำไมคนขี่ม้าพาราไวท์ถึงซึมเข้าหน้ายางได้ก็เพราะนวัตกรรม เทออกแบบมาให้ต้นยางสามารถกินได้ทางลำต้นกินได้ทางรากกินได้ทางใบเราสามารถเอาไปใช้ได้เม็ดเลยแต่ เราจะแนะนำให้ทาเนื้อรองกรีดเพราะตรงนั้นมันจะเป็น พื้นที่เทบางและสามารถดูดซึม รักษาต้นยางทางรักษาทางบำรุงในตัวเดียวกัน นั่นแหละสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือหนึ่งคือยางออกแน่นอน ที่สังเกตได้ ช่องเปลือกนิ่มกรีดง่าย แล้วสิ่งสำคัญที่เห็นชัดเจนคือเปลือกมันเหาะเสริมเลยเรานั่นไง ถึง อันที่สาม จะเล่นกันในหายว่าใบยางจะเกี้ยวขึ้น ริงโดยเฉพาะตอนนี้ที่ยางมันพลัดใบเนี่ยมันจะสลัดดอกทันที ต้นยางเนี่ยเมื่อที่มันหน้าแรงเนี่ยมันกลัวแต่อีตายมั่งมันยาอีแผลพันมั่งมันก็เลยมีดอกมีลูกถึงพอได้รับปุ๋ย มันก็จะสลัด ดอกสลัดผล นั่นแหละคือตามธรรมชาติของต้นไม้ต้นยางเลยครับผม
อ๋อค่ะเชื่อมั่นเชื่อใจในคนขี่ม้าพาราไวท์จะใช้ยาวๆเลยค่ะเดี๋ยวสงสัยอะไรจะโทรถามอีกแล้วนะคะ
ได้ครับผมยินดีจะตอบคำถามทุกคำถามคำถามไหนตอบได้หนุ่มทองแดงก็จะตอบไปเลยคำถามไหนตอบไม่ได้หนุ่มทองแดงไปหาข้อมูลมาให้ว่า เรื่องราวมันอยู่ปันเรือนั่นแหละอย่าลืมหนุ่มทองแดงแรงแร่เถื่อนสวัสดีครับผม